ค่ะขอต้อนรับสู่เกม Tiny Sticker Home Decor นะคะ คือถ้าใครติดตามพี่มอลลี่เนี่ย ก็จะรู้ว่าพี่เคยทำคลิป ติดสติกเกอร์จริงๆลงไปนะคะ ก็เป็นไอตัวพวกนี้แหละ หน้าตาแบบนี้นะคะ โอเค อ๋อ มันมีบอกเลยอะสาวๆ แล้วก็มีเวลาด้วยนะ ที่แนะนำให้ใช้ปากกาค่ะ ปากกาเล่นอะ โอ้โห น่ารัก น่าเล่นสุดๆไปเลยอะค่ะ แทนที่จะ ทำให้บ้านมันรกก็เล่นในมือถือเรา ไม่ต้องให้บ้านมันรก คือการเล่นเกมพวกนี้ มันก็ทำให้เราแบบคลายเครียดได้นะ เฮ้ย เจ้าเปียกนี่เป็นเจ้าของร้านเหรอ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ของหนู อันนี้ลูกค้าสินะ อันนี้คนนี้วางที่ไหนอะ เอ้า วางของใหญ่ๆก่อน นี่ร้านต้องดูอบอุ่น ดูแบบ เข้ามาแล้วไม่เคว้งอ่ะ เหล่าชาวจูบูก็จะชอบนะคะ อ่ะ งง พวกนี้ไม่มีที่ลงเลยนะ โอเค ยังหมดเวลาแล้วอ่ะ โอเค แล้วอันนี้วางไหนอะถ้วยเนี่ย หมดเวลาแล้วไม่ทันน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ได้แล้ว อ้าว time up นี่ <laughs> ไม่ทันในวินาทีสุดท้ายเป็นไปได้ไงเนี่ย โอ้ไปแย่ ไม่ทันวินาทีสุดท้ายเป็นไปได้ยังไง ก็ต้องเป็นสไตล์นี้แล้วเนอะ พี่มอลลี่ดอลลี่ ทำอะไรก็ต้องแป๊กอยู่แล้ว โอเค ต่อไปเป็น <coughs> เดี๋ยวก่อน อ่ะ มา รีบเลย มา รีบ คราวเนี้ย เร็วเลยอะ บอกเลย เพราะเราเริ่มรู้แล้วไง แล้วนี่อะไรวะ อ่ะ โอเค ไม่มีไว้ก่อน ไม่มี เห็นป้ามันกวนๆอ่ะ บางอันมันก็ไม่มีให้อ่ะ เหมาะกับเด็ก วัยอนุบาล วัยประถมอะค่ะ เซลล์ 9.8 หยวน หยวนหรือเยน เยนมั้ง สนุกอ่ะ น่ารักด้วย สนุกด้วยนะ แต่พี่คิดว่านะ อันนี้พี่น่าจะทันนะ ต่อเป็นชั้นๆไป สนุกอ่ะ น่ารัก น่าเล่น <laughs> อยากกินไอติมเหรอจ๊ะ ได้เลย ยินดีต้อนรับ To do shop โอเค เมื่อกี้คือน้องไอ้นี่ น้องแคชเชียร์ของเราค่ะ โอเค คราวนี้ทันอ่ะ บอกเลย happy happy จ้า บังคับให้เราดูโฆษณาไปงั้นน่ะ เดี๋ยวดูซิ เมื่อกี้เราผ่านแฮมเบอร์เกอร์มาแล้ว วินาทีสุดท้ายไม่ทันใช่ไหมคะ เราก็ผ่านซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้ว เราลงดูต่อไปว่า เราจะได้เป็นอะไร นี่อะไรวะ โอเค เป็นห้องสมุดค่ะ เดี๋ยวไว้พี่จะมากลับมาต่อคลิปให้นะ พี่คิดว่าคงมีหลาย EP หน่อยอะ ทำสักวันละ3ตอนเอาไหม จะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง อ๋อ เป็นแบบว่าที่เหยียบเหรอ เฮ้ย น่ารักว่ะ โอ้ย น่ารักเลยอ่ะ โอเค <laughs> เออนี่อ่านหนังสือจะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ ไม่ไหวจริง เหนื่อยมากเลยใช่ไหมเลิก โอเคหยิบหนังสือ เรียบร้อย เห็นป่ะ เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆละ โอเค ฝากไว้3ตอนก่อนแล้วกันนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ มินิมาร์ท แล้วก็ห้องสมุดค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มอลลี่มาต่อให้เพิ่มนะคะ รอบหน้า แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าพี่จะว่างหรือเปล่านะคะ ต้องดูว่ามีคนสั่ง DIY แล้วก็ตุ๊กตายังไงบ้างก่อน